สวัสดีค่ะพี่สิทธิ์
สวัสดีจ้าสวัสดี
นี่นะคะพบกับคุณศักดิ์สิทธิ์ ซาสโมสรใช่ไหมคะหรือพี่สิทธิ์ของเรานั่นเองนะคะ
สโมสรครับสโมสร
เจ้าของร้าน SD สโมสรนะคะพี่สิทธิ์เดี๋ยวช่วยบอกได้ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า SD สโมสร
จริงๆแล้วอ่ะ SD สโมสรเนี่ยก็คือว่า พี่ไม่ใช่คนตั้งเองหรอกนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเรียนมาน้อยแล้วก็ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะไม่เก่ง ก็เลยยกตัวอย่างยกขึ้นมาว่า S เนี่ยก็คือชื่อศักดิ์สิทธิ์ใช่ป่ะ
อ๋อ
เนื่องจากพี่น่ะ เป็นคนดี ศักดิ์สิทธิ์ดี มันก็จะไปควบกล้ำกับ เกี่ยวกับเรื่องของ
ตัวอักษรตัว
พุทธคุณ พุทธคุณเกี่ยวกับพระดีอะไรดีพวกเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ดีอะไรประมาณนี้อารมณ์นี้ซะมากกว่า
ก็คือพี่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคนดี
ถูกต้อง
สโมสรก็คือสโมสรของพี่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคนดี
ถูกต้องคนที่เข้ามานี่ล้วนแล้วแต่เป็นคนดีถึงแม้จะกินเหล้าแต่ก็กินเหล้าแบบมีสติ
แน่นอนมากค่ะแล้วประวัติความเป็นมาของร้านนี้เริ่มต้นมาได้ไงคะ
จริงๆแล้วตอนที่มาเริ่มต้นคิดจะประกอบอาชีพ ธุรกิจค้าขาย อาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็คือว่า เริ่มต้นจาก เราไม่มีงานทำ แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรเนาะที่ว่าจะให้มันมีรายได้เข้ามาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเอง เสร็จแล้วก็ประมาณว่า ลงมือทำแรกๆนี่ก็จะลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าพี่เองเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการที่ว่าจะเปิดร้านขายอาหารและเครื่องดื่มมาก่อนหน้านี้เลย อืม
แล้วระหว่างตอนเปิดร้านกับตอนน้ำท่วมอันไหนลำบากกว่ากัน
เปิดร้าน กับตอนน้ำท่วมถ้าพูดถึงเปิดร้านนี่เปิดตั้งแต่ตอนต้นนี่ลำบากมากนะเพราะว่าคืนนึงเนี่ย ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย เพราะว่าตอนนั้นร้านจะเป็น location เก่าซึ่งมันดูว่ามันทึบๆแล้วคนกลัว
ได้ข่าวว่ามีซุ้มแบบใบจากใบ
ไม่มีคนเข้า ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละมันเป็นซุ้มๆแล้วทำให้คนมองจากข้างนอกมาแล้วมันทึบ
อืม
คนที่มองเห็นผ่านไปผ่านมามองเห็นเนี่ยแล้วก็รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่เข้า ไม่เข้าก็นั่นก็หมายความว่าพี่ขายของไม่ได้เลย ก็ ใช้ความอดทนมาขายไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ฉันขายอีก ประมาณนี้ก็อยู่มาจากวันนั้นถึงวันนี้อุปสรรคถ้าจะถามว่าอุปสรรคมีอะไรบ้างจะบอกว่าเยอะมาก ที่นี่ฝนตกน้ำท่วมหน้าร้าน นะครับ
ใช่
ฝนตกลูกค้าไม่เข้าร้านเพราะว่าที่ร้านนี้ไม่มีหลังคา เราเน้น เรื่องบรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบายประมาณนั้นก็จะไม่มีหลังคาที่นี่
แล้วก็วิธีแก้ไขเวลาแบบฝนตกน้ำท่วมนี้เราแก้ไขกันยังไงอะ
ตอนนี้พัฒนาและปรับปรุงแล้วครับตอนนี้ก็ซื้อร่มมาให้ลูกค้า
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าพื้นหน้าร้านก็จะสูงกว่าถนนด้วย
<laughs> ถูกต้องถูกต้องก็แค่พอที่จะ ให้ลูกค้านั่งได้อะไรประมาณนี้เออ
ใช่แต่บรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิมแล้วแผนที่วางไว้ในอนาคตอะค่ะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วพี่ตั้งใจไว้ว่าพี่จะทำธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย ตั้งใจไว้ทีแรกอะคือ5 ปี แต่เมื่อไม่นานมาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพี่ครบรอบ3 ปีไปแล้วแต่ปรากฏว่าพี่เองก็ยังไม่ได้ ดีขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะก็ยังคงเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม ก็คิดว่าจะเลื่อนจาก5 ปีเป็นสัก7 ปีแล้วก็จะเลิก นะแล้วก็จะเลิก กะว่าจะทำแค่นี้
ค่ะก็ ยังไงพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่สิทธิ์
จ้ะ
ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า